แก๊งฮาร์เลย์นะครับ ชื่อ Downtown นะครับผมรถพี่เอนะครับผมวันนี้นะครับพี่เอบอกว่าอยากได้
ครับ
rack หลังคาเป็นชื่อกลุ่มนะครับ Downtown นะครับผมไม่ง่ายนะเขียนในสองวันนะเนี่ยก็มี
นี่ จริงๆเป็นรูปลิงกับ Tank300
ใช่ครับผม
มีสองแบบ
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถออกแบบเองได้
ก็คือพี่เอนะครับ อยู่แก๊งฮาร์เลย์ Downtown นะครับผมใช่ไหม
Downtown เอ็ม ซี ครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มารีวิว
สวัสดีครับ
Tank300 นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นชื่อตัวเองใช่ไหม
ใช่
อ่ะเลือกเป็นชื่อที่ต้องการนะครับผมชื่ออะไร
นี่ชื่อแดงมันเป็นชื่อกลุ่ม
ชื่อทีมอ่าเป็นชื่อทีมแก๊งฮาร์เลย์นะครับ
ฮาเล่
ชื่อ Downtown นะครับผม อันนี้เป็นรถไทย
รถพีเอ
รถพี่เอนะครับผมวันนี้นะครับพี่เอบอกว่าอยากได้
ครับ
rack หลังคาเป็นชื่อกลุ่มนะครับ Downtown นะครับผมอ่ารวมไปทั้งไอสีเหลืองนะครับ
นี่ ครับ
ที่ให้เป็นชื่อเด่นขึ้นมานะครับผม
สามารถเลือกได้ว่าจะตัดเป็นชื่ออะไร
ใช่ครับ สามารถเลือกได้เลยครับว่าสามารถเราชื่ออะไรนะครับแบบไหนบอกได้เลยครับผมอ่ะผมพามาดูด้านหลังกันดีกว่า
ครับ
นี่นะครับผม ด้านหลังจะมีเขาเรียกอะไรเนี่ยดูใกล้ๆกันก่อน
ใช้วินโดว์
side window
ข้างๆดิ
เรามาดูใกล้ๆนี่
นี่
อันนี้คือเขาอยากได้แบบนี้ใช่ไหมเราบอกว่าไง จัดให้นะ
จัดให้แต่จะบอกว่าจะได้อย่างเงี้ยไม่ง่ายนะ
อ่า ไม่ง่ายนะเขียนเนี่ยสองวันนะเนี่ยเนี่ยเขียนแบบอยู่สองวันนะ
ดูรายละเอียดมาดูใกล้ๆรายละเอียด
อ่ะดูใกล้ๆก่อน
รายละเอียด ครบทุกอย่าง
เนี่ย เนี่ยรายละเอียดครบทุกอย่างนะครับ
บางชิ้นที่เราตัดมา อาจจะขาดไม่หมด
ใช่ครับผม
เราก็ตัดให้ใหม่
ใช่อันไหนที่ขาดไปหมดเราก็แก้ตัดให้ใหม่นะครับ จนขาดนี่นะครับ ผมอ่ะนี่นะครับ ก็ตามสั่งนะ
ครับ
ตามสั่งนะครับ
ก็คือ side window ปกติราคา
สามพันห้าร้อยบาท
ครับ
แต่ถ้าลูกค้าแบบว่าอยากจะออกแบบเป็นของตัวเองนะครับ เพิ่ม หนึ่งพัน บาทนะครับผมอันนี้ผมเพิ่มลูกค้า
ครับ
หนึ่งพัน บาทนะครับอ่ะเรามาต่อที่บังแดด
บังแดดเหมือนกัน
บังแดดนะครับ เป็นชื่อ Downtown เหมือนกันนะครับผมเนี่ยฮะ
นี่ จริงๆเป็นรูปลิงกับ
ก็มี
Tank300
ใช่ครับผม
มีสองแบบ
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถออกแบบเองได้
ใช่ครับผม
ราคาครับ
เก้าร้อยบาทครับคู่หนึ่งฮะ
ครับ
อ่ะแล้วก็มี
บอไลท์
คานสปอตไลท์คานสปอตไลท์ด้านบนก็เป็นชื่อ Downtown เหมือนกันนะครับผมนี่นะฮะพร้อมติดตั้งสปอตไลท์นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็จะมีกันแท้งนะครับผมก็เป็นชื่อ Downtown เหมือนกันนะครับผมมีรูปหัวกะโหลกหรือเปล่าเนาะ
ใช่
อ่ามีรูปหัวกะโหลกด้วยนะครับ
การแข้งก็อยู่ข้างล่าง
ใช่ครับผมอยู่ด้านล่างนะครับไปเราดูด้านล่างกันก่อนดีกว่า เนี่ย
เหมือนกัน
เดี๋ยวพามารู้จักกัน
จับเกิดดิมองไม่เห็น
อ่ะมองเห็นปะ
มองไม่เห็นผมตัด
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรรูปกับหัวกะโหลกก็คือรูปเดียวกันนะครับผม
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่เอเจ้าของรถพี่เอ สวัสดีครับพี่ครับ เดี๋ยวพามารู้จักกับเจ้าของรถเลยดีกว่านะครับ ว่าติดตั้งมาแล้วถูกใจหรือเปล่านะครับมีให้แก้ตรงไหนไหมฮะพี่เอถูกใจไหมครับพี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ ก็พามารู้จักกับเจ้าของรถนะครับ ก็คือพี่เอนะครับ อยู่แก๊งฮาร์เลย์ Downtown นะครับผมใช่ไหม
Downtown เอ็ม ซี ครับ
Downtown เอ็ม ซี นี่ดูเสื้อ Downtown เห็นไหม นี่ดูดิเห็นไหม เขาบอกว่าอยากได้แบบนี้เราก็จัดให้นะครับครับ
ถูกใจมาก
ถูกใจไหมพี่
ถูกใจมาก
ขอบคุณมากครับพี่เอ
ครับ
แค่พี่เอถูกใจผมก็ชื่นใจแล้วครับผมนี่นะครับผมคันนี้นะครับ ก็จัดให้พี่เอแบบว่าพี่บอกว่าอยากได้รูปนี้ อยากได้ชื่อนี้ ผมบอกจัดให้เลยพี่ถูกใจนะพี่
พี่กิจ พี่กิจจัดได้ทุกอย่างอยากได้อะไร
ได้ครับผมอยากได้อะไรขอให้บอกขอบคุณครับพี่เอสวัสดีครับป่ะนี่นะครับ
ใช่ครับขอบคุณครับ
ก็คันนี้ก็เป็นรถพี่เอนะครับ กลุ่ม Downtown นะครับผม ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่เอนะครับ แล้วก็ที่มาติดตั้งเรามาอุดหนุนกันนะครับผม โอเคครับพี่เอขอบคุณมากครับ แล้วใครอยากจะติดตั้ง side window หรือว่าอุปกรณ์แท้งต่างๆนะ
ใช่
ที่นี่รับติดตั้งและรับออกแบบนะครับ ผมร้าน Kitracing นะครับผมนะครับ สวัสดีครับ